สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสี่ จากวันนี้ หกสิบหก นะครับ คลิปนี้ต้องพูดถึงข่าวที่นักลงทุนโดยเฉพาะตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ Crypto มาไกลมาก นักลงทุนทั่วโลกก็อิจฉานักลงทุน Crypto ในสหรัฐอเมริกา ข่าวที่บอกว่าหน่วยงาน FHFA ออกมายอมรับ Cryptocurrency อย่างเป็นทางการ นะ ก่อนอื่นต้องอธิบายนะครับ FHFA ย่อมาจาก Federal Housing Finance Agency หน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกา มีหน้าที่ควบคุมนโยบายการจัดจำนองบ้าน กำหนดคุณสมบัติของผู้กู้ยืม นะพูดภาษาชาวบ้านคือ เป็นเหมือนกรรมการของประเทศด้านอสังหาริมทรัพย์ ช่วยให้คนอเมริกัน มีที่อยู่อาศัย คล้ายกับธอสบ้านเรา นะ ล่าสุดเมื่อเช้านี้ข่าวเขาบอกว่า Bitcoin ทะลุ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่หน่วยงาน FHFA ออกคำสั่งให้ Cryptocurrency สามารถใช้เป็นการพิจารณาหลักทรัพย์ในการขอสินเชื่อบ้านได้แล้ว นะครับ สรุปง่ายๆคือผู้อำนวยการหน่วยงาน FHFA เนี่ย เขาสั่งให้สถาบันที่ทำเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านของรัฐบาลสหรัฐ จัดระบบให้ผู้กู้ที่ถือสินทรัพย์ดิจิตอล ใช้สินทรัพย์ดิจิตอลในการประกอบการขอสินเชื่อบ้าน โดยพิจารณา มูลค่าสินทรัพย์ดิจิตอลเช่น Bitcoin และ Ethereum จากกระดานซื้อขายที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกา นะ คือเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนสรุปภาษาชาวบ้าน การกู้ยืมซื้อบ้านในสหรัฐอเมริกาคล้ายกันทั่วโลก น้องอายุเท่าไหร่น้องจะกู้เท่าไหร่น้องทำงานอะไรทำงานมานานหรือยัง เครดิตเป็นยังไงนะถ้าเป็นบ้านเราก็ติดบูโรหรือเปล่าถ้าเป็นอเมริกาก็ credit score เท่าไหร่ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย สำคัญสุด น้องมีหลักทรัพย์อะไร นะจากเดิมที่คุณสมมุติไปธนาคารเนี่ยคุณบอกผมทำงานมาสามปีผมอายุเท่านี้เงินเดือนเท่านี้ ผมมี ห้า บี ดี ซี แบงก์บอกแล้วไงอ่ะ คุณมี Bitcoin คุณมี Ethereum แล้วไงอ่ะคุณมีเงินในอากาศคุณมีแชร์ลูกโซ่ไม่นับ แต่วันนี้ หน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกา เขามองว่า Cryptocurrency คือความมั่นคง ความมั่นคงที่สามารถใช้ในการพิจารณาการกู้ยืม นะจากเดิมนึกภาพคุณไปดูบ้านเนี่ย นายหน้าอสังบอกพี่พี่ทำงานอะไร เอ่อพี่เงินเดือนเท่าไหร่ คุณบอกผมมี Bitcoin นายหน้าบอกแล้วไงอ่ะ นะคนที่อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ที่จากเดิมมองว่า Bitcoin ไม่มีค่าตอนนี้พูดไม่ได้แล้ว ตอนนี้หน่วยงานรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกา มองว่า Bitcoin มีค่าแล้วเพื่อนๆนะครับ ข่าวนี้ ทางผู้อำนวยการ FHFA เขาบอกว่า เขาทำนโยบายเพื่อสานเจตนารมณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่ต้องการให้สหรัฐอเมริกาเป็นจุดศูนย์กลางของอุตสาหกรรม Crypto บนโลกใบนี้ ผมเชื่อว่าคนที่ลงทุน Crypto ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหยิกตัวเอง หยิกตัวเองว่า นี่เรื่องจริงหรือเปล่า Crypto มาไกลมาก ส่วนพวกเราชาวบ้านตามดำคนไทย และนักลงทุน Crypto ทั่วโลกเนี่ย ลุ้นว่าในอนาคต นโยบายแบบนี้จะเกิดขึ้นในบ้านเรา ซึ่งผมเชื่อว่าต้องมาสหรัฐส่วนใหญ่ set trend ประเทศอื่นทำตาม นะครับ ในอนาคตเพื่อนๆ จากเดิมที่ รุ่นคุณปู่คุณย่าเราเนี่ย สอนให้ลูกตั้งใจเรียน เป็นเจ้าคนนายคน รุ่นลูกเราเนี่ยเราอาจจะสอนว่า เอ็งทำยังไงก็ได้ มีหนึ่ง Bitcoin ให้ได้อย่างน้อยมีหนึ่งเม็ดขึ้นไป เพื่อความมั่นคง นะในอนาคต ผู้หญิงในอนาคตเนี่ยจะดูออกนะดูออกว่าผู้ชายที่มีรถมีคอนโดมีบ้านมีเบนซ์เนี่ย ส่วนใหญ่มีอะไรมีหนี้มีรายจ่ายแต่งเข้าไปก็ช่วยใช้หนี้ นะ ผู้ชายขับเบนซ์อาจจะหนึ่งในสิบหรือสองในสิบซื้อสดที่เหลือก็นักธุรกิจส่วนที่เหลือส่วนใหญ่น้ำถึงคอเวลาซ่อมขาไก่หน้าผาก แต่ในอนาคต ต่อให้คุณขับกระบะเก่าๆแต่งตัวเซอร์ๆไม่ต้องหล่อหรืออ้วนก็ได้ แต่คุณมีหนึ่ง บี ที ซี เนี่ยเพื่อน ผู้หญิงจะมองคุณอีกแบบ ผมเชื่ออย่างนั้น ในอนาคต แม่ยายมองลูกเขยเนี่ยแม่ยายอาจต้องถามว่า จากเดิมที่ถามว่ามีรถมีบ้านหรือเปล่า อาจถามว่า แล้วหนูมี Bitcoin เก็บไว้ไหม มีอีทบ้างไหม หรือเปล่า และผมเชื่ออย่างนั้นเชื่อว่า มุมมองของคนที่ ถือ Bitcoin หรือมุมมองของคนทั่วไปที่มองคนถือ Bitcoin ในอนาคตเนี่ย จะเปลี่ยนไปเพื่อนๆโลกกำลังจะเปลี่ยนไป คนที่น่าสงสารที่สุด คือคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง วันนี้สั้นๆเก่าๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPai ครับผม